แรงไปไหม ติงฉันจี คอมเมนต์แรง ด่าน้องเบส ทำตัวทุเรศ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ นะครับ ก็ได้ไปเห็นบรรยากาศการเคลื่อนไหวนะครับ การทำงานระหว่างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็น้องเบสคำสิงห์นะครับ เพื่อนสนิท ในอิริยาบถที่ไปถ่าย โปสเตอร์ถ่ายงานและก็โปรโมทสินค้าอย่างเงี้ยก็ตามแต่ละครับ มันก็เป็นภาพประทับใจการทำงาน ระหว่างเพื่อนนะครับ ที่มีการ นะครับดีลงานกันแล้วซอยกันขายออนไลน์ซอยกันโปรโมทสินค้าของกันและกัน นะครับ ถือว่าเป็นการดีครับเฮาอยู่ในวงการเฮามีเพื่อนสนิทเพื่อนที่รู้ใจ นะครับ เพื่อนที่รับรู้ปัญหา ของกันและกันแล้วก็ปรึกษากันในทุกๆเรื่องนะครับ ปรากฏว่ามันมีติ่ง ที่เข้ามาคอมเมนต์และก็รับบ่ได้ กับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ จะเอื้อนว่าอิจฉาได้ไหม กะ บ่ซะทีเดียวแซะไหม ก็ถือว่าแซะละครับ นะครับ เพราะคำ ที่บอก แต่ก็ต่อว่าน้องเบสเนี่ย ดูทุเรศนี่ผมว่ามันแห้งเลยครับ อาจจะเขียนผิดเขียนถูกแต่ความหมายมัน เป็นอย่างอื่นบ่ได้ล่ะครับ ไปหาว่าน้องเบสแสดงเกินไปเฮ็ดตัวทุเรศ จะรวยล้นฟ้า จะเจริญจั่งใดก็ตามแต่ ก็หาเงินใช้หนี้ให้พ่อคือเก่า เห็นบ่ครับ และที่สำคัญครับ เขาก็อยู่ของเขาแต่ตัวเองมาคอมเมนต์แถมนำไปเปรียบเทียบ กับอดีตของบอสบิ๊กอีก คิดว่าตัวเองสวยสิท่าบ่ได้ครึ่ง ของแม่ของลูก เลยนายเอ้ย มันหมายความว่าจั่งใดครับ เอาไปเปรียบเทียบเฮ็ดหยังครับ แต่สุดท้ายแล้ว ไผบ่ยอมจบกันครับ นี่เรื่องที่เขาไปถ่ายโปสเตอร์ไปโปรโมทสินค้านี่ เขาบ่ได้เว้าถึงไผเลยครับ เขาไม่ได้เอ่ยถึงอดีต เขาบ่ได้เว้าถึงอิหยังเลย เขามีแต่คุยงานกันปรึกษากัน คำถามมากมายที่เขาถามกันไปถามกันมา มันไปเกี่ยวหยังกับอดีตครับ มั่นใจแล้วบ่ครับ ที่คุณคอมเมนต์บอกว่าสวยไม่ได้ครึ่ง แม่ของลูก ที่คอมเมนต์อีหยังก็ให้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยครับ เวลาโดนเขาโต้กลับ เวลาโดนเขาสวนกลับ ก็รับบทผู้ถูกกระทำ แบบนี้มันใส่บ่ได้เด้ครับ ในการที่มาคอมเมนต์บ่ให้เกียรติคนอื่นแบบนี้ เขาจะเฮ็ดอิหยัง เขาจะทำตัวแบบใดมันก็คืองานของเขาครับ มันคือระหว่างมิตรภาพกัลยาณมิตรของเพื่อนของฝูงเขาครับ ที่คุณคอมเมนต์นี่คือแซะด้อยค่าต่อว่าเขาอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ติชมเลยนะครับเนี่ยบ่ได้ติชมด้วยสุจริตเลยนะนี่ เป็นการติชมต่อว่าด่าทอเขาด้วยนะครับ ไอ้คำว่าทำตัวทุเรศเนี่ย แสดงเกินไปเนี่ย แต่ที่เขาบอกว่าเฮ็ดจั่งใดก็เจริญ หาเงินหาทองมาได้ก็เอาไปใช้ให้หนี้พอเบิด มันก็เรื่องของเขาครับ คนเขามีความกตัญญูต่อบุปการี ต่อพ่อเขาจะเป็นคนแนวใดก็ตาม มันคือพ่อเขาครับ เขาบ่ถิ่มบ่ป๋าพ่อเขาครับ ส่วนปัญหาพ่อเขาจะไปก่อร่างสร้างหนี้อิหยังก็ตามแต่ ฐานะคนเป็นลูก เขาย่อมตอบแทนบุญคุณบุปการีเขาครับ นั่นแหละครับ คือความเจริญของคน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือความเจริญของคนครับ ไอ้คนที่มาคอมเมนต์นี่เฮ็ดได้คือเขาล่ะไป มีความสามารถคือเขาล่ะไป มีชื่อมีเสียงคือเขาล่ะไป คือมาต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำแบบนี้ จะเกลียดจะชังก็ให้มันมีขอบเขตครับ นะครับ จะโกรธจะเกลียดก็ให้มันมีขอบเขตบ่แม่นเอาอารมณ์และความรู้สึก ที่มีความอิจฉาเกลียดชังเขานี่มาเป็นตัวตั้งครับ อันไหนที่ไม่ใช่สิ่งที่เราบ่ชื่นชอบบ่เห็นด้วย ก็บ่ต้องมาแสดงความคิดเห็นนะครับ เพราะหยังครับ เพราะคุณเอามาคอมเมนต์แบบนี้ เพจที่อยู่ตรงข้ามหรือกลุ่มก้อนที่เขาสนับสนุนน้องเบสหรือสนับสนุนบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาก็เอานำมาเสนอคือกันครับ เพราะมันบ่ได้เกี่ยวกับอิริยาบถกับคนเก่าของบอสบิ๊กเลย เขาบ่ได้เว้าถึง เขาเฮ็ดการเฮ็ดงานกันระหว่างเพื่อนฝูงเขา นะครับ จะสวยจะงามก็เอาไว้ชมผู้เดียวครับบ่ต้องมาโฆษณาดอก นะครับ เวลาเขาสวนกลับแล้วมันเจ็บนะครับ เด็กน้อยอายุยี่สิบห้าพึ่งยี่สิบห้ากับคนอายุย่างเข้าสี่สิบเนี่ย มันเอามาเปรียบเทียบกันได้จั่งใดครับถ้าเขาจะสวนกลับมานะครับให้คิดตระหนักแน่ เวลามาคอมเมนต์แบบนี้แล้วเขาสวนกลับให้ตระหนักแน่ ผลเสียมันส่งฮอดไผครับ อย่าจะเฮ็ดให้มันตะกะไปป่วย บ่เห็นด้วยนะครับการมาคอมเมนต์ด้อยค่าบูลลี่ คนอื่นที่เขาบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนำนี่ แต่คุณก็ลากเขามาเป็นประเด็น เอามาคอมเมนต์ต่อว่าเขา นะครับสังคมเฮา มันจะอยู่ได้แบบใดครับ ถ้าคนที่คิดเห็นต่าง แล้วมาตามคอมเมนต์มาตามต่อว่าเขาบ่หยุดบ่หย่อน ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันบ่ได้เกี่ยวกับน้องเบสคำสิงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ และเขาสิเฮ็ดโตแบบใดเขาจะแสดงบทบาทจั่งใดอันนั้นเป็นการเป็นงานของเขาครับ เขาอยู่กับหมู่เขาเขามีความกระดีกระดาเขามีความสนิทชิดเชื้อกันก็เรื่องของเขาครับ ฉะนั้นอย่าลากมาเปรียบเทียบครับ คันเขาเปรียบเทียบคืนมันเจ็บ น้องเบสหน้าใสนะครับ น้องเบสปากบ่เหม็นนะครับน้องเบสปากบ่เบี้ยวเด้ครับ ที่สำคัญครับ สวยทั้งกายและใจ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ถึงครอบครัวพ่อแม่อาจจะหย่าร้างกันอาจจะบ่เข้าใจกัน แต่เขาก็ยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาอยู่ครับ นี่แหละครับมันสิ่งเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้น้องเบสเขามีความเจริญในหน้าที่การงานมีชื่อมีเสียงครับ ฉะนั้นแล้ว คิดจะเปรียบเทียบก็ต้องรับมันให้ได้สำหรับสิ่งที่เขาโต้ครับ สิ่งที่เขาสวนคืนนะครับ ก่อนจะว่าคนอื่นเฮ็ดโตทุเรศ มึงโตเจ้าของซะก่อนครับ คนที่คอมเมนต์เนี่ย ตัวเองอยู่ระดับใด เขาเป็นไผ ฉะนั้น ก่อนจะว่าคนอื่นตักน้ำใส่ขันแล้วก็ชะโงกมึงเจ้าของซะก่อน ก่อนที่จะไปชี้หน้าตัวเองว่าคนอื่นแสดงคนอื่นทำตัวทุเรศ เขาสวนกลับรับมันให้ได้ อย่าแต่รับ บทผู้ถูกกระทำอย่างเดียว ฉะนั้นแล้ว คลิปนี้นำเสนอในสิ่งที่ผมบ่เห็นด้วยที่มาคอมเมนต์กับคนที่เขาบ่ได้เกี่ยวข้องอิหยังนำ ก็รอรับแรงกระแทกให้ดีละกัน เมื่อคุณเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบขึ้น รับมันให้ได้ครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูล ข่าวสารใน เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย ติเตือนกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ